มาครับเพื่อนๆมาไต่แร้งกันใน อี พี ที่สองนะครับประจำเดือนกรกฎาคมพุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะครับในกระดานนี้เราเดินหลังนะครับเขาไม่ขึ้นสูงเลยขึ้นค้ำนะครับพอขึ้นค้ำปั๊บเขาเสียบเป็นสามเหลี่ยมนะครับเราก็สามเหลี่ยม เขาขยับเหมือนจะตั้งต่อนะครับแล้วเขาก็ต่อขึ้นมานะครับนี่ ขึ้นมาผมก็เลยยกสองไปหกนะครับมาดูครับว่าเขาจะต่ออีกไหมเขาต่ออีกนะครับต่อขึ้นมา เลยดันขึ้นไปครับยกเก้าไปสิบสี่ดันขึ้นไปสูงก่อนนะครับดันไปขู่ไว้ครับอย่าเข้ามาใกล้นะอะไรประมาณนี้นะครับ เขาขยับลงมุมแล้วก็ดันขึ้นไปอีกครับต่อไหมนะครับเออไม่ต่อแล้วก็ขยับขึ้นไปอีกครับ เสียบขึ้นไปเลยครับอ่าไปทำให้เขารำคาญนะครับ <laughs> ไปจ่อยหน้าบ้านนี่เขาขยับออกอย่างนี้ครับ เห็นช่องเจาะนะครับเออผมเลยยกแปดไปสิบสองทีนี้เขาลำบากแน่นอนนะครับแผนคือจะเส้นครับยี่สิบสาม ยี่สิบเจ็ดนะครับแล้วก็จะต่อสองนะครับสิบสอง สิบหกกินสอง ไปตกตายี่สิบแปดนะครับจะเข้าฮอตถ้าเขาไม่เดินสิบห้า สิบเอ็ดลงไปนะครับแต่ถ้าเขาเดินสิบห้า สิบเอ็ดลงไปก็จะโดนสองเหมือนเดิมนะครับ เขาเลยต้องเดินยี่สิบสอง สิบแปดเราก็จัดการตามแผนเราครับ เส้นแล้วก็โยนสองสุดคอมขึ้นไป เขาขยับลงมาเราก็ต่อไว้ก่อนนะครับไม่ให้เข้าไปฮอตนะครับ มาดูกันครับเขาขยับลงแล้วก็เข้าฮอตเลยครับในจังหวะนี้ ถึงจังหวะนี้นะครับเขาเดินให้กินอย่างนี้ก็แสดงว่าสารภาพแล้วครับเกมแรกเป็นของเราไป มาต่อกันในกระดานที่สองเลยครับกระดานที่สองเราเดินก่อนบ้างนะครับ ผมขึ้นค้ำสูงทันทีนะครับเราเดินก่อนเขาแทรกปิดไว้ก่อนนะครับถ้าเป็นสามเรียงเราก็ต่อทันทีนะครับในจังหวะนี้ครับเพื่อนๆต่อขึ้นไปเลยนะครับ มาดูกัน ว่าเขาจะเดินตัวไหนต่อไป เจ็ดไปสิบไหมนะครับนี่นะครับเจ็ดมาสิบเราก็ยกขึ้นไปซะก่อนนะครับจังหวะนี้เลยหรือเปล่านะครับหรือจะลงมุมซะก่อนนะครับมาดูกันนะครับเขาอย่าแปดสิบสองนะครับลงมุมผมก็เลยยกสามสองยี่สิบเจ็ดขึ้นไปครับ มาดูครับว่าเขาจะเดินตัวไหนทีนี้เพื่อนๆ เขาต่อในจังหวะนี้ครับ ผมก็เลย ยกสิบแปด สิบสี่ขึ้นไปเลยมาต่อไปเป็นจังหวะสำคัญนะครับมาดูครับเพื่อนๆว่าเขาจะเดินตัวไหน เขาก็ขยับลงมาอย่างนี้ครับ เราเข้ากักสองตัวเลยครับสองตัวบน หมากก็เป็นต่อแน่นอนนะครับเพราะสองตัวเขาขยับไม่ได้นะครับแต่กินจังหวะนี้เราก็ปล่อยให้กินเลยนะครับอ่ากินขึ้นไปกักไว้ด้วยครับ มาดูกันว่าจะเดินตัวไหนต่อไปนะครับเราจะมุ่งหน้าเขาฮอตนะครับเขาต่อจังหวะนี้ก็ยิ่งบากนะครับฝั่งนั้นเพราะเราขึ้นกักอย่างนี้ครับ ทีนี้ก็ เดินไม่ได้สักตัวนะครับเขาเลยตัดสินใจยอมแพ้ไปนะครับในจังหวะนี้ครับ มาต่อในกระดานที่สามนะครับเป็นอีกหนึ่งท่านนะครับในกระดานแรกเราเดินหลังนะครับฝั่งนั้นเดินก่อนนะครับตอนแรกว่าจะขึ้นกองโจรนะครับอ่าขยับห้าไปเก้า เขาจะขยับลงมาแล้วก็สี่ไปแปดนะครับ เอาโดนสองซะงั้นนะครับ <laughs> เดินไม่ดูอะไรเลยเออตายแล้ว ทีนี้จะทำยังไงล่ะครับโอ้โหตั้งแต่ต้นเกมเลย เลี่ยงปะทะนะครับไม่ปะทะนะครับให้เขาต่อหมากแล้วออกได้นะครับเออประคองครับเดินประคองประคองไปก่อนนะครับ เขาขยับลงเราก็ขึ้นมุมไว้ก่อนนะครับเพื่อนๆ เขาแทรกกินเราก็หลบซะก่อนนะครับเออเลี่ยงครับเลี่ยงปะทะแทรกกินอีกหนีนะครับอืม มาดูครับว่าเขาจะเดินตัวไหนครับทีนี้มานาอย่าต่อออกแค่นั้นพอนะครับอ่าไม่ต่อสามเอ็ดยี่สิบหกแล้วก็ขยับสองไปหกก่อนนะครับ มาดูครับว่าเขาจะเดินตัวไหนครับทีนี้เป็นแต้มสำคัญเลยครับต่อไปนี่นะครับเขาขยับสิบห้า สิบเอ็ดลงไปตากดนะครับ ผมได้จังหวะดีครับสิบสี่ สิบเจ็ดแทรกขึ้นไปเลยนะครับ ถ้าเข้ากินก็จะโดนสองนะครับอีกพักหนึ่งครับก่อนจะแทรกกินครับฝั่งตายี่สิบสามนี่นะครับเราก็หลบซะก่อนนะครับเรายังไม่ผีผามนะครับยังไม่เอาคนละตัวเออมาดูกันนะครับ หมากน้อยกว่านะครับ แต่ดูตำแหน่งหมากจะดีกว่านะครับผมเข้ากินนะครับจังหวะนี้น่าจะมีฟรีแล้วหนึ่งนะครับ กินฟรีไปหนึ่งนะครับ ทีนี้ก็คนละตัวนะครับ เขากินเข้ามุมอย่างนี้นะครับเพื่อนๆผมเลยยกยี่สิบสี่ ยี่สิบเจ็ดนะครับทีนี้ฮอตเขาเดินไม่ได้เลยนะครับ เดินมาตาเก้าจะโดนต่อออกทันทีเลยนะครับเหลือจะเชื่อครับเออเดินมาถึงจุดนี้ได้นะครับมาดูครับว่าเขาจะแก้ยังไงนะครับในแต้มนี้คิดจะพักครับก่อนจะเส้นจังหวะนี้นะครับเราก็กินขึ้นไป เขาจะขยับไปไหนครับฮอตทีนี้ขยับมาตาอย่างนี้เราก็ จัดการเลยครับต่อออกทันทีนะครับไม่ให้ต่ออย่างนี้ก็เรียบร้อยสิครับเออเป็นของเราไปครับในกระดานแรกนะครับมาต่อกันในกระดานที่สองนะครับของท่านนี้อ่าเราเดินก่อนบ้างครับผมขึ้นค้ำสูงไว้เลยนะครับ เป็นกระดานที่สี่ของคลิปนะครับตอนแรกว่าจะเล่นสามเรียงนะครับ ฝั่งนั้นเป็นห้าแต้มขึ้นมานะครับ ผมเลยจะขยับเป็นมาตรฐานนะครับ เขาแทรกเข้ามาอย่างนี้ครับผมเลยยกสาม สอง ยี่สิบแปดขึ้นไปนะครับ เผื่อว่าจะต่อไว้นะครับตอนแรกว่าจะต่อจังหวะแรกเลยนะครับ รอจังหวะก่อนนะครับมาดูครับว่าเขาจะทำยังไง นี่เขาให้เลือกครับ ถ้าเรากินไปตาสิบห้าก็จะเข้าทางเขานะครับ อ่ากินไปตาสิบหกแล้วกัน <laughs> ทำในสิ่งที่เขาต้องการครับนี่เขาต่อจังหวะนี้ขึ้นมาอีกครับต่อขึ้นมาค้ำไว้ ขยันจริงๆเลยอ่าเราต้องยกขึ้นมากันไว้ก่อนนะครับ เขาขยับมาเราแทรกครับอ่าแทรกให้หลบไปเลย ถ้าเราแทรกอีกหนึ่งทีนะครับเพื่อนๆมาดูครับว่าเขาจะทำยังไงเขาจะลงมาตากดนะครับเขาขึ้นแทรก เนี่ยเขาคิดอยู่พักหนึ่งครับ เขาต้องลงมาแน่นอนครับตายี่สิบสองนี่ยี่สิบเจ็ดยี่สิบสองถ้าเขาปล่อยกินถ้าเขาปล่อยกินหรือว่าหลบนะครับเราก็จะต่อเขาฮอตครับผมนี่เขาลงมาอย่างนี้ทีนี้เราก็ต้องยกยี่สิบสาม สิบเก้านะครับไปกันไว้ซะก่อนนะครับถ้าเรายกสิบแปด สิบห้าหรือสิบแปด สิบสี่เขาจะต่อไว้นะครับ ต้องยกขึ้นไปตัวนี้ครับมาดูครับว่าเขาจะขยับตัวไหนครับทีนี้เพื่อนๆ เขาขยับมาอย่างนี้เราก็แทรกไปเลยแล้วกันนะครับเนี่ยแทรกกิน มีโอกาสจะถึงฮอตก่อนนะครับเพราะว่าโล่งเลยครับ หลังโล่งนะครับ เขาก็ขยับต่อขึ้นมาอย่างนี้ครับต่อมาอย่างนี้ต้องเส้นเรานะครับเออ ก็ได้กำไรไปหนึ่งตัวแน่นอนนะครับ เราเข้าฮอตฟรี เข้าฮอตยังไม่ได้ครับต้องขยับเบี้ยตัวอื่นลงมานะครับเราก็กักไว้ก่อนครับไม่ให้ไปเข้าฮอตนะ เขาขยับลงมุมแล้วก็ยกสามสิบ ยี่สิบห้าซะก่อนนะครับนี่ มาดูครับเขาเส้นจังหวะนี้ครับเลือกที่จะเดินสองฮอตนะครับจะเข้าฮอตสองตัวว่าอย่างนั้น เราก็ไล่กินครับ ตอนนี้สี่ต่อสองครับมาดูครับจะทำยังไง ยกขึ้นมุมไว้ก่อนครับ ต้องเข้าแล้วครับฮอตทีนี้ถ้าขยับสาม สอง ยี่สิบแปดยิ่งจะโดนสองจบใบนะครับ ขยับเข้าปั๊บเราก็ฉีกออกหนึ่งตัวนะครับอ่ากินไปนะครับ ให้เขากินไปเลย หมากเหลือสองหนึ่งทีนี้ก็ไม่น่ามีปัญหาครับ เกมจบตรงนี้เลยนะครับ มาต่อกันในกระดานแถมนะครับ แถมไปอีกหนึ่งกระดานครับ รับรองว่ามันแน่นอนครับ ผมไม่ชื่อกระดานนี้ว่า คนหลายใจนะครับ เออ <laughs> เป็นยังไงมาชมครับ ผมขึ้นห้าแต้มเบื้องต้นนะครับอ่าฝั่งนั้นขยับมาอย่างนั้นผมเลยต้องตั้งเป็นสามเหลี่ยมสั้นนะครับ จะต่อสองนะจ๊ะ เออ จะปิดไหมเออปิดนะครับ เราก็ขยับห้าไปเก้าขึ้นไปก่อนนะครับเพื่อนๆ เตรียมตัวจะไปลงมุมนะครับ นี่ขยับมาอย่างนี้เราลงมุมจะกินสามนะครับทีนี้ <laughs> เขาต่อขึ้นมานะครับ ต่อขึ้นมาอย่างนี้เราก็กินฟรีซะเลยนะครับ เออ เขาขยับมาอย่างนี้จะแทรกกินคืนนะครับ ถ้าเขาแทรกกินเราก็จะเดินสิบไปสิบสี่นี่นะครับ เป็นจังหวะเด็ดเลยนะครับนี่สิบไปสิบสี่นะครับ แล้วก็ตามด้วยสิบสาม สิบเจ็ดนะครับ บังคับจะเบียดขึ้นกินและเข้าฮอตนะครับ ถ้าต่อไว้เราก็จะเบียดสิบสี่ สิบแปดนะครับ มาดูกันครับ เขาขยับลงอย่างนี้ปล่อยเราเบียดเข้าฮอตแสดงว่าเขาจะทิ้งล่มแล้วนะครับฟันไปเลยเพื่อนรอซะก่อนนะครับ นี้เขายกมากันอย่างนี้ครับ อ่าผมก็เลยยกตัวปัญหาครับสองไปแปดเข้ามุมไปเลย เขาเลยต่อจังหวะนี้ครับ ต่อจังหวะนี้เราก็แทรกกินเลยครับ ไหนบอกจะให้เข้ากิน อ่า ให้กินไหมทีนี้อ่ะไม่ให้กินแล้วหลายใจ <laughs> เขาขยับลงอย่างนี้นะครับ เออ รางวัลคนหลายใจเอาไปซะล่มหนึ่งกระสอบนะครับ จัดการนะครับ ทิ้งล่มกดสี่โซเนมคอมไปเลยนะครับ ในจังหวะนี้นี่เนี่ย <laughs> เกมก็จบตรงนี้เลยนะครับเพื่อนๆ เจอกันอีพีหน้าครับผม สวัสดีครับ